สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เราไปอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนวันนี้นะมีตัวรีวิวมาฝากครับผมแน่นอนนะตัวนี้ได้มาอย่างความยากลำบากเลยนะผมนี่ครับผมตัวที่จะรีวิวในวันนี้นั่นก็คือ ฝืบ เจ้า Anurognathus นั่นเองนะผมว้าวดีเลยครับผม ซื้อมาตอนนั้นเนี่ยผม 50,000 JW 50,000 JW เลยนะเว้ยโอ้โหทุกคนนี่มาดูไปพร้อมๆกันครับผมอย่ากระตุกอย่าสะดุดขอร้อง เอ้ยโอ้โหถ้าเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะทำไมภาพมันมืดๆทำไมภาพมันมืดๆอ่ะทุกคนโอ้ยเป็นไงน่ารักไหม โอ้รู้สึกว่ากรงมันจะเป็นแบบใหม่ด้วยนะผมทุกคนว้าวดีเลยครับผม เรียกมันขอเรียกสั้นๆแล้วกันนะเจ้าสามจิ๋วครับผมหูน่ารักว่ะจริงๆ คือ มันแพงมากมันเป็นราคาที่แพงมากอย่างที่บอกทัวร์นาเมนต์รอบนั้นที่พี่ตีไว้จริงๆควรจะได้ไว้ถ้าเกมมันไม่เพี้ยนไปมันไม่แปลกไปนะผมตอนนั้นโห ในที่สุดก็ได้มาไว้ในมือว่ะวู้แต่ได้มาแค่ตัวเดียว <laughs> พี่ว่าพี่จะเก็บ JW ไว้แบบเยอะๆนะผมรอมันมาขายอีกรอบแล้วก็ค่อยซื้อมันแบบทีเดียวเลยเอาให้ level max ไปเลยอ่ะ โอเคไปกินอาหารเด้อลูก โอ้ได้มาแล้วว่ะได้มาแล้วว่ะโอ้ดูเขาบินโอ้ดูเขาบิน เนี่ยทุกคนมันกรงใหม่นะเว้ยเมื่อก่อนมันไม่ใช่กรงแบบนี้นะเอาจริงๆ โอ้โหน่ารักแบบโคตรๆอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงครับผมทุกคนน่ารักจริงๆว่ะพี่ชอบตาเป๋วๆของมันนะผมทุกคนสังเกตอ่ะพี่ซูมใกล้สุดได้เท่านี้นะอ่ะเดี๋ยวซูมใกล้สุดเลยทุกคนจะดูตาแบบเป๋วถ้ามันไม่สะบัดปีกออกมันก็จะดูดิคือตามันแบบเป๋วมากเลยอ่ะไอ้โหไอ้สามจิ๋วตาเป๋วว่ะเขาเรียก <laughs> ไอ้สามจิ๋วตาเป๋วว่ะ โอ้น่ารักโคตรๆ โอเคทุกคนมาดูค่าพลังกันดีกว่าครับผมเลือดเด็ดจะอยู่ที่ 1,529 นะผม damage อยู่ที่ 332ทำเงินอยู่ที่ 12,010 12,000 ต่อ 11 ชั่วโมง ว้าวว้าวเมื่อกี้จะ 12,011 ซะแล้วก็โอเคครับผมนี่คือร่างแรกนะเลเวล 10 เท่านั้นครับผมค่าพลังยังขนาดนี้และมีถึง 3 ชีวิตด้วยนะครับผมทุกคนนี่ถ้าเกิดจะซื้อนะผมจะซื้อก็อยู่ในซอง 35,000 เลยเนาะนี่เลยครับผม 35,000มันจะอยู่ตรงนี้ครับผม 35,000 JW แต่ถ้าจะซื้อแบบไม่ต้องมาสุ่มอันนี้มันสุ่มเห็นไหมมันจะ 7% ครับผมแต่ถ้าซื้อแบบไม่สุ่มก็ 50,000 JW เลยนะเว้ยหรือว่าตอนนี้มีขายอยู่นะผม level max ราคา 3,700 บาท โอ้พระเจ้าจอร์จ <laughs> แพงเกิน ตูไม่ไหวนะ ตูไม่ใช่สายเติมเกมซะด้วย โอเคทุกคนมาวันนี้ครับผม เดี๋ยวพี่จะใช้ตัวนี้แล้วกัน พี่จะใช้ตัวนี้นะผมในการสู้ให้ดูว่ามันโกงแค่ไหนนะผมไอ้พวก3ชีวิตเนี่ยมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม เอาแพ็คไมโครเอส เดี๋ยวนะ ตัวลืมเลยไมโครเอสดีเอนะเว้ยมันไม่ใช่ JW โอ้โหแล้วดูตัวมันขนาดนี้ทุกคน นี่ก็บ้าไปแล้ว มันจะสู้ยังไงวะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองแบบเอาสดๆเลยนะ ไม่โกให้ดูครับผม ไม่ตรงไม่ตัดละทุกคนดูนะ เดี๋ยวพี่จะใช้3ชีวิตครับผมขึ้นหน้านะ โอเคแหละว่ามันโกง ถามว่ามันโกงไหมพี่ก็ว่ามันโกงว่ะเอาจริงๆ แต่พี่ว่าไม่ได้ขนามือเท่าไหร่ครับผม ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเบจโลเดี๋ยวจะไหวหรือเปล่า มาถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม จะไหวป่าวะทีมเนี้ย <laughs> จะไหวป่าวะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่ามันโกงแค่ไหนและมันสุดแค่ไหนครับผมเจ้าสามจิ๋วสามจิ๋วครับผมบอกเลยว่ารอบแรกให้ชาร์จไปเลยนะครับผมอย่าไปกันอย่าไปอะไรนะเพราะเดี๋ยว AI มันตี2อยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะเสียแต้มเปล่าๆครับผมยังไงก็ต้องตายตัวแรกโอเคแล้วมันตบด้วย2สวยงามโอเคทำดีแล้วลูกพ่อทำดีแล้วเจ้าตาแป๋วโอเคสามจิ๋วตาแป๋วทนก่อนนะลูก ทนก่อนนะเดี๋ยวมหาเทพกอกโลจะขึ้นมาตบพวกมันให้ ทนไปก่อน แล้วผมสามจิ๋วเนี่ยคือเอาตรงๆนะ <laughs> มันเป็นตัวแทงนั่นแหละมันคือตัวแทงแต่พี่เคยเล่นทัวร์นาเมนต์เว้ยแล้วพี่เจอช่วงนั้นอ่ะโอ้ยยังหนักบอกเลยว่ายังหนักครับผม คิดดูจะต้องตบมันแล้วมันมี3ชีวิตอ่ะ ถ้าไม่ตบตามไม่ตายก็ไม่ได้ถูกไหม จริงๆพี่ตบได้นะเว้ยจริงๆพี่ตบได้นะพี่จะบอกให้แบบเนี้ยอาการแบบเนี้ยเดี๋ยวนะให้มันตบมาก่อนแล้วกัน พี่ตบไปก่อนตบไปก่อนเลยไม่เป็นไรครับผมทุกคนเรายังมีการอีกหนึ่งชีวิตถ้า AI ไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายอะนะ เอาละ5มาขอ5ได้5ขอ5ได้5เลยเพื่อนเน้นๆขอแบบเน้นๆขอแบบเน้นๆก็สวยงามบับ บึกเรียบร้อยอุ้ยเอ้า ทำไมเมื่อกี้พ่อเห็นหล่นไป2ตัวเลย <laughs> ตกใจนึกว่าล่วงซะแล้วมามหาเทพกอโก้ลงสนามมาแล้วครับผมเจ้าสามจิ๋วตาแป๋ว รอก่อนนะลูกพ่อไม่ต้องถึงมือเองหรอก พี่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไป นอนบักเรียบร้อยสกอร์เปียนเร็ก gen 2นี่ damage เยอะกว่า gen 1อีกนะมาแล้วครับผมอินโดแรปเตอร์ gen 2มาแล้ว4มาหรือว่าจะเปลี่ยนตัวเป็นริโพเอาละแล้วเลือกเปลี่ยนตัวเป็นริโพครับผมทุกคน ไม่มีปัญหาโอ้โหดิโพลงมาตบด้วย2สวยงามครับผม ดิโพลงมาตบด้วย2แบบนี้เอางั้นก็สวยดีทุกคนมาถ้าเปจโลลงสนามมาแล้วครับผมเดี๋ยวนะมันเหลือ1ใช่ไหมมันเหลือ1ปึ๊บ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  ไม่น่าจะมีปัญหาครับผมทุกคน ยังไงก็ตายอยู่แล้วรอบหน้าไป นอนฟึบ บักเรียบร้อยครับผม โอเคและอินโดแรปเตอร์ gen 2ลงสนามมาแล้ว เห็นไหมทุกคนว่ามันโกงแค่ไหนครับผมคือมันก็แทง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 อยู่อย่างนั้นอะ แทงจนสุดอะแทงจนสุดอะทุกคน ดูดิ เอาละครับผมลงสนามอีกแล้วจะตาแป๋วเอาแล้วโอ้โห มีการฮิวด้วยขอโทษนะครับ มหาเทพคอโก้ลงสนามมา เมื่อกี้มันตบหมดใช่ไหม อ่ะโอเคโอเค พี่ใส่ไว้พี่ใส่ชาร์จไว้ก่อนเดี๋ยวให้ตาเป๋วตบ <laughs> และทุกคนดูตาเป๋วจะตบอินโดแรปเตอร์นะครับสี่มาโอ้ยแล้วได้แค่3แล้วเข้าไม่เข้าครับผมโอ้โหยังต่อชีวิตให้อินโดแรปเตอร์อีกรอบหนึ่ง โอ้โหดูนะครับผมทุกคนมหาเทพกอโก้เขาวันนี้ก็เอาไม่ลงเลยฮะได้เวลาเฉิดฉายไง <laughs> เห็นน้องๆเฉิดฉายเลย ไม่เข้าอีกแล้วครับผมโอ้โหมหาเทพกอโก้สุดเกินและมาครับผมสามจิ๋วตาแป๋วลงสนามมาแล้ว อ้าว ฮะ เอาระบบทำงานมันเป็นยังไงอะเดี๋ยวนะ เอาแล้วทำไมกลับมา3ชีวิตเหมือนเดิมอะ What เอ๊พี่ไปพลาดตรงไหนวะไอ้พวก3ชีวิตนี่คือสลับไปสลับมาแล้วมัน ก็คือกลับมามีชีวิตอีกเหรอ โอ้งั้นก็โคตรขี้โกงเลยนะครับผมทุกคนโอ้โหนี่ก็โกงเกินไป นอนขนาดตัวเล่นมาตัวยังไม่รู้ skill เลยอะโห มันโกงขนาดนี้เอาเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผมเป็นไงอะ เดือดสามจิ๋วตาแป๋วโหสุดเกินครับผมทุกคนบอกเลยว่าสุดเกินไม่มีตัวไหนเกินกว่านี้แล้วครับผมมหาเทพคอมปี้ก็เอาไม่อยู่นะเพราะว่าค่า stat ค่า status มันน้อยกว่าครับผมมารอบ2ครับผม โอ้โหได้เวลาอวยแบบเต็มจัดครับผมตัว 50,000 JW ไม่อวยจะทนไหวอะ <laughs> ไม่อวยทนไหวเหรอ เดี๋ยวพี่จะใช้ให้ดูแบบอย่างนี้แหละทุกคนให้เห็นเลยครับผมไม่ต้องตัดนะช่วงนี้พี่ว่าพี่จะไม่ตัดครับผมให้ทุกคนได้ดูแบบว่า โอ้แล้วต้องเจอไอ้ครึ่งหมูครึ่งน้ำตัวนั้นด้วย ไหวอยู่มั้งปลาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม สกอร์เปียนเล็กค่าพลังด่า damage นะผมของ gen 1สูงกว่าพี่โตอีกอะเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะดูดิ damage สูงกว่าพี่โตอีกครับผมเลือดก็สูงกว่าแต่ gen 2อะสูงกว่า <laughs> gen 2สูงกว่า gen 1อีกนะ เราละผม2มา ขอ2ได้2แบบสวยๆงามๆโอเค ตัวจิ๋วเดี๋ยวตัวจิ๋วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาน่าจะไหวอยู่ จริงๆพี่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มั้งเฮ้ยเมื่อกี้ทำไมมันถึง ชุบชีวิตขึ้นมามันถึงรีชีวิตขึ้นมาอันนี้ไม่เข้าใจจริงๆว่ะ รอบหน้ามันจบแล้วเพื่อนรอบหน้ามันก็จบแล้วเพื่อน นี่เลยครับผมความขี้โกงนะแต่แล้วไปเจอ AI เหลี่ยมเนี่ย3ชีวิตก็ไม่ได้ช่วยคุณนะพี่บอกเลย โอ้โหแล้วมันตบเรียงตบเรียงเลยอะ เอาละครับผมมาพี่โตลงสนามมาแล้วอย่าลืมว่า AI นั้นเหลือ1แต้ม ชอบลืมเหลือเกินแล้วพี่ปามีคนนี้ รอบหน้าพี่น่าจะร่วงครับผมทุกคนไป นอน บับเรียบร้อยไปดีมา damage 6,200 เลยอะ damage สะเทือนเลือนลั่นและตบด้วย2ครับผม คืออะไรวะทุกคนนะพี่ถามจริงๆมันคืออะไรวะมันลงมาด้วยขนาดนั้นแล้วมันตบด้วย2อ่ะทุกคนคิดดูดิ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของมัน AI เนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรก่อน ตัวอยากใส่สุดเลยนะพี่ว่ามันกันว่ะ พี่คิดว่ามันกันว่ะทุกคนเชื่อไหม แล้วทำไมตัวต้อง ตอนแรกจะตบถ้าไม่ตายตัวว่าแล้วกันก็เอาไม่อยู่โอ้โหเรียบร้อยครับผม ตัวเล่นอะไรของตัวเนี่ยพลาดแล้วทุกคน พลาดแล้วทุกคนชิปแล้วเว้ยโอ้ยล่วงไปแล้วนกน้อยตาแป๋วของพ่อมาแล้วครับผมสกอร์เปียนเล็กมาแล้ว โอเคได้อยู่ว่ะ ได้อยู่ว่ะอาโมมาต้า ยังไงก็ไม่เข้าหรอกไป นอนไม่สวยยังได้อยู่ครับผมบักปึกบักเรียบร้อย เอาละครับผมอาโมมาต้าลงสนามมาแล้วสี่มา ขอสี่ได้สี่ขอสี่ได้สามครับผมก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน มันถึงเวลาของนายแล้วนะ ไป นอนเฟือกบับ บับเรียบร้อยเจอห่างพิฆาตไปดิโอเคจบไปในรอบที่2ครับผม สวยงามครับผม ถือว่ามาดี ถือว่ามาดีครับผมเป็นไงเนี่ยแค่นกตัวเดียวนะเปลี่ยนเกมได้เลยครับผมรอบท้ายฮะ คือว่ะทุกคนไอ รอบที่พี่ไปแพ้จะไปไอแพ็กก่อนหน้าที่พี่ไปแพ้ครับผมพี่น่าจะใช้พวก3ชีวิตเนาะพี่ก็ลืมครับผมโอ้โห ใช้3ชีวิตก็ดีนะมันช่วยได้ แล้วมาเจอแบบนี้เจอมหาเทพยูดอนลงคู่อินโดแรปเตอร์ถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม เมเทียโฟดอนคือนกที่โหดที่สุดใช่ไหม ขอตอบแล้วตรงนี้เลย ถ้า1-1นะถ้า1-1นะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ไอ้นี่แหละไอ้ตาแป๋วตัวนี้แหละไอ้จิ๋วตาแป๋วตัวนี้แหละถ้า level max นะโหดที่สุดตอนเนี้ยกลายเป็นตัวที่โหดที่สุดไปแล้วโอ้โหแล้วตบแบบสะเทือนครับผม ไม่มีปัญหาอะไรครับผมยังยืนอยู่ได้ยังบินอยู่ได้ครับผม2มา ขอ2ได้2เลยพาราซอล่าพาราซอล่าไม่ตบดูสักนิด เพื่อ เพื่อพาราโซล่าเพื่อ 4อย่าบอกนะมันเล่นท่าไม่ตายใส่ตัวเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะปามี่ใจเย็นๆหรือมันจะเล่นท่าไม่ตายใส่เรา6โอเค ยังเว้ยมันยังไม่เล่นท่าไม่ตายโอ้โหแล้วตบด้วย5เหมือนแบบมันเหลือ 1แต้มเหรอเหลือ1แต้มเหรอมหาเทพยูโอ้โห มหาเทพยูดอนไม่ต้องนี่อินโดแรปเตอร์ลงสนามมาแล้วเหลือ1แต้มเหรอ มหาเทพยูดอน damage ไม่ถึงครับผมทุกคน นี่แหละ นี่แหละอ่ะมันเหลือ1แต้มใช่ไหมโอเคจบแล้วล่ะเพื่อนไป นอนบักเรียบร้อยไปเด้วู้ฮู้ เอาละครับผมถึงคิวของแคนโทซอรัสมาแล้วแคนโทซอรัสจะตบ4เลยหรือเปล่าจังหวะนี้ตบ4ไม่ตบอะไรเลยครับผม เสียใจ ไป นอนบักเรียบร้อยโอเคและมาถึงคิวของเขาแล้วเมเทียโฟดอนนกที่แข็งแกร่งที่สุดมาแล้ว4มาโอ้โห6โอ้มี6ตบ4มี6ตบ4ครับผมโอเค ก็ได้ดิ เอาละมหาเทพยูดอนไม่ต้องไปลดทอนให้น้องมันไม่ต้องไปลดทอนให้น้องมันมาตาแป๋วมาลงสนามโอ้โหตัวเดียวตัวเดียวก็เฟียวได้ครับผมทุกคนมาตัวเดียวตัวเล็กพี่ก็มองหาตัวมันเล็กจังเลยไป นอนโอ้โหแล้วการสองแบบนี้ฟึบมาตัวเดียวก็ได้อ่ะโอ้โหแล้วมันไม่ใช่ตัวกลางนี่หว่าทุกคน มันไม่ใช่ตัวกลาง โอ้โหมันเป็นตัวริม <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่บินกัดหน้าจอโอเค <laughs> เลยต้องให้ถึงคิวของมหาเทพยูดอนเห็นไหมทุกคนถ้าพลาดไปนะผม เนี่ยขนาดว่าเอาเปรียบเทียบนะเหมือนแค่2ตัวสู้กับ3ตัวของ AI อ่ะจริงไหมแต่ของพี่นะผมฝั่งพี่เนี่ยมันมี3ชีวิตไงกลายเป็น5ตัวจาก2เป็น5ครับผมถึงค่าพลังจะเบาหวิวก็เถอะ มันโหดจริงๆไป นอนบักเรียบร้อยไปดิกัน3แล้วไงอ่ะโอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม กัน3แล้วไง ใครแคร์ขอโทษด้วยเอาล่ะผมไมโคร SDA จัดมา ตึงเกิน บอกเลยวันนี้นกนี้ตึงเกินนกน้อยครับผมแต่ นกน้อยนะ stack น้อยนะ status น้อยนะแต่ มันตึงเกินทุกคนเอาละครับผมวันนี้ก็จบไปครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าสามจิ๋วตาแป๋วครับผมดู ว้าวมันน่ารักจริงๆเลยว่ะโอ้โหเหมือนเนี่ยเหมือนกรงรอบๆอ่ะมันจะเป็นแบบ เฉพาะพวกนกเหรอหรือว่ามันก็เป็นแบบธรรมดาแหละแต่เดี๋ยวพี่เห็นไอ้กรงตรงนู้นอะ มันเหมือนแบบใหม่ดีครับผมทุกคนโอ้โหมันน่ารักมากเลยนะผมยังไงก็พยายามเก็บ JW ไว้นะเดี๋ยววันไหนน้องมาขายนะผมในราคา 50,000 เนี่ยจะได้ซื้อใช้กันนะผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม